ทำวีซ่าเยี่ยมเยียนแต่จะออกเงินเอง และจะไปพักบ้านเพื่อนได้หรือไม่ ได้นะครับ ก็คือวีซ่าเยี่ยมเยียนนั่นแหละ แค่ว่าผู้เชิญไม่ได้ต้องส่งหลักฐานการเงินเท่านั้นเอง แต่เราต้องแน่ใจนะว่าหลักฐานการเงินของเราเพียงพอจำนวนง่ายๆ เอา สองพันห้าร้อย อันนี้คิดเองนะ สองพันห้าร้อย คูณจำนวนวันที่ไปบวกด้วยค่าเครื่องบินประมาณ สี่หมื่น นี่คือพื้นฐานที่การเงินของเราต้องมี ฉะนั้นเราก็ส่งเหมือนปกติทุกอย่างเลย การงานการเงิน แล้วก็ตั๋วเครื่องบินขอวีซ่า ทีนี้ของผู้เชิญก็มีจดหมายเชิญ ระบุว่าให้ไปพักด้วยเฉยๆ แล้วก็พาสปอร์ต ใบการันตีด้วยว่าประเทศนั้นต้องทำไหมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือหลักฐานความสัมพันธ์ รูปถ่ายคู่กัน รูปคุยวิดีโอคอล ยืนยันว่าเป็นเพื่อนกันจริง หรือเป็นแฟนกันจริง คือเหมือนวีซ่าเยี่ยมเยียนทุกอย่างเลย แค่ผู้เชิญไม่ได้ต้องส่งหลักฐานการเงินของผู้เชิญเท่านั้นเอง แต่หลักฐานการเงินเราต้องโอเคนะ แล้วก็ในใบสมัครสำคัญที่สุด เขาจะมีตรงที่ถามว่าใครเป็นคนออก เราก็ต้องติ๊กว่าเราเป็นคนออกเงินเองอย่างเดียว เขาก็จะมาดูการเงินของเราอย่างเดียวนะครับ